ดีค่ะนะคะ โครงการนี้นะเป็นโครงการข้าวหลอแหล Healthy Pot นะคะ เป็นโครงการของโรงเรียนเรานะคะ ที่ทำร่วมกับสสสมีเกี่ยวกับรสหวานมันเค็มนะคะ เลือกกินอย่างฉลาด อ่านฉลากก่อนซื้อขนมถุงที่แนะนำหรือจำหน่ายทั่วๆไป ก็เหมือนอย่างพวกนี้นะคะ เป็นขนมถุงๆถุงๆเนี่ยที่เราชอบไปซื้อรับประทานเนี่ยนะคะ มันเป็นเพราะอะไร เพราะว่าขนมคือ ที่มีฉลากโภชนาการก็คือหนึ่งมีปริมาณ มีสารอาหาร มีไขมัน มีน้ำตาล มีโซเดียม ไขมันน้ำตาลโซเดียม พวกการอ่านหน่วยค่ะสองร้อยการอ่านหน่วยนะคะสองร้อยหนึ่งหน่วยบริโภคสองร้อยมิลลิลิตรนะคะ ก็คือให้พลังงานแคลอรี่นะคะ มากกว่าหรือน้อยกว่านักเรียนดูนมนะคะ เอานมขึ้นมาดูนะคะ ใครที่ได้นมนะคะอ่ามากกว่าหรือน้อยกว่าหนึ่งหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ มากกว่าหรือน้อยกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบก็คือ อ่าได้สองคะแนนอย่างนี้นะคะ ไขมันน้อยกว่าหรือมากกว่าก็ได้สี่คะแนนอย่างนี้นะคะ อ่า ถ้าน้อยกว่าหรือมากกว่าสี่อย่างนี้นะคะ ได้หนึ่งคะแนน มันจะมีคะแนนอยู่นะคะ อ่าคะแนนหนึ่ง อ่านะคะอ่ามาตรฐานของเขาร้อยยี่สิบได้หนึ่งคะแนน มาตรฐานเขาน้อยกว่าหรือเท่ากับเจ็ดได้สองคะแนนอย่างนี้นะคะ อันนี้คือเกณฑ์มาตรฐานนะคะ ที่เราจะหาครั้งต่อไปนะคะ ต่อไปนี้เราก็จะมาอ่านฉลากแล้วนะคะ ฉลากแคลอรี่นะคะกลูโคสต่างจากฟรุกโตสยังไงนะคะ น้ำตาลกลูโคสที่เรียกว่าน้ำตาลทรายพบในพืชนะคะ เอาอ้อยมาทำเป็นน้ำตาลทรายนะคะน้ำตาลกลูโคสเป็นน้ำตาลโมเลกุลคู่นะคะ ซึ่งประกอบเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว มีสองชนิดน้ำตาลฟรุกโตสและก็น้ำตาลกลูโคสนะคะอ่าหลังจากนั้นปุ๊บครูก็จะให้นักเรียนมาหยิบนะคะ ให้เรียนมาหยิบนะ ไปดูแล้วก็เอามาตรงนี้บางคนอาจจะหยิบเครื่องดื่มอาจจะหยิบนมหยิบอะไรต่างกันไปนะคะ เครื่องดื่มก็หยิบได้เลยนะคะ ใครที่ได้ขนมไปนะคะ นักเรียนดูค่ะ ดื่มดื่มดื่มแล้วมาดื่มดื่มนมกันเถอะ ดื่มแล้วอย่าทำเลอะเทอะดื่มนมเยอะๆร่างกายแข็งแรง เอ้ย อ่าดูนะคะ ใครได้นี้ไปดูพลังงานค่ะ นักเรียนดูเลยนะคะ เดี๋ยวแข่งขันเลยค่ะนะคะ ใครทำเสร็จปุ๊บให้อันนั้นไปเลยนะคะ นักเรียนดูค่ะ ว่าของนักเรียนพลังงานเท่าไหร่ แล้วก็หยิบอันนี้มา วางตามถังเลยนะคะ พร้อมกับนักเรียนต้องพูดดัง ๆ ว่าของนักเรียน ได้เท่าไหร่นะคะ อ่านะคะ ใครได้เครื่องดื่มก็ดูเครื่องดื่ม ใครได้ถังนะคะ ดูว่าของตัวเองเท่าไหร่นะคะ อ่าเท่าไหร่คะ อ่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบพอหนึ่งร้อยเจ็ดสิบปุ๊บเราต้องมาหยิบลูก ลูกเทนนิสนะคะเอาไปวางถังสี อ่าเชิญค่ะวางถังสีเหลืองเลยนะคะเตือนแหลมแต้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 มเลยนะคะตอนนี้อ่านะคะอ้าวต่อไปคนต่อไปเท่าไหร่คะหนูเท่าไหร่คะ อ่าเท่าไหร่คะ
หกสิบ
อ่าหกสิบยืนขึ้นเลยค่ะหกสิบอยู่ถังสี
เขียว
อ่าสีเขียวมาเลยค่ะอ่านะคะอ่าหยิบวางเลยนะคะอ่าต่อไปค่ะสีเท่าไหร่เท่าไหร่คะของหนูเท่าไหร่คะ
สองร้อยค่ะ
อ่าสองร้อยอยู่สีอะไร
สีแดงค่ะ
อ่าเพราะของหนูเป็นรสอะไรคะเป็นรสอะไร
รสหวาน
อ่ารสหวานนะคะไปเลยค่ะหยิบไปเลยนะคะ อ่าต่อไปยื่นไม้ค่ะยื่นไม้ยื่นไม้นะคะต่อไปของหนู
หกสิบค่ะ
หกสิบเป็นอะไรคะของหนูเป็นอะไรของหนูเป็นอะไร
น้ำ น้ำโออิชิ
อ่าน้ำน้ำนะคะน้ำโออิชินะคะอยู่สีเขียวนะคะ อันนี้เป็นพลังงานใช่ไหมคะของหนูเป็นพลังงานใช่ไหม อ่าต่อไป
ห้าสิบค่ะ
อ่าห้าสิบอยู่ที่ไหนคะ
สีเขียวค่ะ
อ่าสีเขียวนะคะยื่นไม้คนข้างหลังเลยค่ะอ่าแถวหลังเลยนะคะ
ตอนที่เฮาเรียนนำกันตั้งแต่น้อยเฮาได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องของอาหารและเขามีเวลากลับไปทวนกลับไปจำดูดูให้มันรู้ให้เข้าใจว่ามันเป็นจั่งใด หมู่ที่หนึ่งก็จะมีพวกเนื้อแล้วก็ไข่ หมู่ที่สองก็จะเป็นข้าวแป้งเปลือกมัน หมู่ที่สามก็คือพืชผักเหล่านั้น หมู่ที่สี่ผลไม้หลากหลายชนิด